ครับสวัสดีครับผมเสือตั้ม เชิ๊ตดำนะครับวันนี้ผมจะถ่ายวิดีโอ ทำสาร อันนี้สารสูตรใหม่นะครับที่ผมทำมาขึ้นมาทดลองนะฮะคือผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกดีไหมหรือว่าไงแต่ผมก็ทำแบบเดิมนะครับคือพ่นทางใบ3ครั้งไม่ต้องลงดินนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบลงดินนะฮะ อันนี้สาร3ครั้งไม่ต้องลงดินผมแปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ นี่ครั้งที่3แล้วนะครับใบเริ่มร่วงครับใบเริ่มบินตามแรงปั๊มแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมให้ลูกน้องฉีดอยู่นะครับ3ครั้งไม่ต้องลงดินอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะทำโคนตัดหญ้าตอนผมทำสารเสร็จแล้วเพราะว่าช่วงนี้โดนฝนหนักมากแล้วก็ผมไม่ค่อยว่างแล้วก็ไม่ได้มาอัปเดตคลิปเท่าไหร่ปีนี้ก็เจอปัญหาดอกนั่ง ดอกไม่เดินนะครับ ผมสังเกตดูเนี่ยถ้าเกิดเราเปิด ตาดอกหรือพ่นยามากเกินไประหว่างที่เราทำสารเสร็จแล้วเปิดตาดอกดึงยอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพ่นมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ลำไย นั่งนะฮะผมสังเกตดอกนั่งหมายความว่าดอกมันออกมาแล้วมันไม่เดินนะฮะ เนี่ยปีนี้ผมเจอปัญหาแบบเนี้ยเยอะอันไหนที่แก้ได้ผมก็แก้อันไหนที่ว่ามันแก้แล้วมันไม่มาเนี่ย มันมีหลายปัจจัยนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับอากาศแล้งอากาศร้อนฝนไม่ลงตอนเนี้ยที่ผมทำสารเนี่ย3ครั้งเนี่ยผมโดนฝนหมดเลย โดนฝนทุกครั้งเมื่อวานผมทำผมก็ทำไม่เสร็จทำได้แค่ถังเดียวพ่นได้แค่ถังเดียวแล้วก็ ฝนลงผมก็เลิกผมไม่ทำ เพราะว่าเดี๋ยวผมมาพ่นอีกวันหนึ่งเพราะว่าให้มันแดดมันแรงๆหน่อยแล้วผมจะพ่นเห็นไหมสังเกตไหมฮะนี่รอบที่3ใบเริ่มร่วงใบเริ่มบินแล้วนะครับใบเริ่มบินตามแรงปั๊มแล้วนะ ครับ สาร3ครั้งไม่ต้องลงดินผมก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่เพราะว่า คือผมคิดว่าแล้วที่ผมปรึกษาใครหลายๆคนที่ผมคุยกับเขาเนี่ย เขาก็สอนผมว่าลำไยเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ส่วนผสมในสารที่เราทำ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมี2สูตร สูตร1กับสูตร2ให้กับลูกค้าสูตร1ใช้ปีนี้ปีต่อไปก็ใช้ให้ลูกค้าใช้สูตร2ปีต่อไปถ้าเกิดลูกค้ากลับมาเอาอีกก็ให้ใช้สูตร1เหมือนเดิมเพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำกันและเปอร์เซ็นต์การออกมันก็จะดีแต่อันนี้ผมยังไม่ แน่ใจว่าอันนี้มันจะออกดีไหมผมกำลังทดลองอยู่แต่ถ้ามันออกดีผมก็จะเอาสูตรเนี้ย ให้ลูกค้าเก่าผมที่ว่ามาหาผมเนี่ยใครเคยใช้สูตร1ผมไปแล้วเนี่ยผมก็จะให้ใช้ มาใช้สูตร2นะครับ ต้นกำลังทำนะครับ มาใช้สูตร2ปีเนี้ยปีที่แล้วเนี่ยแปลงเนี้ยมันออกดกมากเลย ปีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนแต่ว่าออกยังไงผมยังไม่รู้ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูก่อนถ้ามันสำเร็จผมก็ลูกค้าผมนะฮะ หรือว่าท่านที่สนใจสารผมเนี่ยที่เคยใช้ของผมไปสูตร1เนี่ยปีต่อไปก็จะใช้สูตร2ใช้สูตร2แล้วผมปรึกษาฟรี ผมปรึกษาให้ฟรีนะครับใครสนใจก็โทรมาติดต่อที่ 0832549264 0627825669 นะครับ ถ้าใครสนใจสารหรือปรึกษาหรือว่ามีอะไรที่สงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรครับโทรมาถามผมได้โดยตรงนะครับหรือ Facebook เสือตั้ม เชิ๊ตดำ นะครับ นี่นะฮะ ผมกำลังทำโอ้ใบร่วงดีมากเลยผมชอบทำลำไยให้ใบร่วงไม่รู้เป็นไร ถ้าผมเห็นใบร่วงผมมั่นใจว่ามันต้องออก นะฮะ ครับถ้าใครสนใจนะครับ สาร3ครั้งไม่ลงดินนะครับประหยัดลงไปเยอะนะครับผมจะอธิบายให้ฟังเลยว่า บางท่านเนี่ยทำมาฉีด3ครั้งก็จริงแต่ต้องลงดินทีนี้ผมพยายามที่จะไม่ให้ลงดินเพราะหนึ่งเลยมันจะช่วยให้รากฝอยเราเนี่ยกินอาหารได้ดีขึ้นนะครับเพราะเราไม่ลงดิน เหมือนคนปากเจ็บนะครับ ปากเจ็บก็กินน้ำพริกไม่ได้เหมือนกันครับ เหมือนกันลำไยถ้ารากมันรากฝอยที่มันหากินเนี่ย มันเจ็บหรือว่ามันกรอบ มันเราใส่ปุ๋ยเราอะไรมันก็จะไม่ค่อยอยากจะกินให้เรานะฮะเหมือนกับการว่าไปทำร้ายมันทางรากครับเราทำร้ายมันทางใบก็พอแล้วนะฮะ อย่าไปทำร้ายมันทางรากเลยเชื่อผมเถอะนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างนะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆไอ้ที่ว่าผมไม่ค่อยได้อัปเดตเนี่ยเพราะว่าผมพูดตรงๆว่ามันออกไม่ดีปีนี้มันออก 70-80% เอง ผมอยากคนทำอ่ะผมคนทำสารอ่ะผมก็อยากให้ออกเต็มร้อย ให้ชาวสวนได้ยิ้มกันนะฮะแต่ว่าปีนี้อากาศมันเป็นอะไรไม่รู้คอฉีดมันนั่งอันนี้ผมก็เลย แบบไม่ว่างด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปถ่ายแล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเก็บเพราะว่ามัวแต่ยุ่ง งานที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ที่ร้านด้วย ผมไม่ได้มีร้านขายยานะครับ ผมเป็นคนทำสวนแต่ว่าเวลาใครจะเอาสารที่ผมทำเนี่ยไปทำเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูให้ไปดูแลให้ ครับไปบอกเทคนิคต่างๆนะฮะ ที่ร้านผมเนี่ยเปิดอาหารตามสั่งนะครับ อยู่ทับช้างถ้าเกิดใครอยากสนใจอยากจะมาลองชิมฝีมือแม่ผมเนี่ย ก็มาได้นะครับโทรถามทางผมเดี๋ยวผมจะบอกทางมาให้นะฮะ ถ้ายังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเสือตั้ม เชิ๊ตดำครับสวัสดีครับ